วีรชนแล้วก็สมาชิกรัฐฟาร์มนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่ ท่านผู้การนะครับ ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และขณะเดียวกันน้องๆก็อยากได้พรปีใหม่จากท่านด้วยครับผมครับ
ครับขอบคุณพี่สุชายครับ
ครับ ครับ
ครับ อาจารย์ตายครับ ครับก็ โอกาสปีใหม่ครับขอบคุณพี่สมชายนะฮะอาจารย์ต่ายแล้วก็น้องๆทุกคนนะฮะแล้วก็ทีมวีชนสี่หนึ่งแล้วก็ทีมรัฐฟาร์มสมาชิกรัฐฟาร์มทุกท่านนะฮะที่เล่นบอลกันมานานนะฮะแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็นะฮะกีฬานะผัดผัดกันแพ้ผัดกันชนะไม่เป็นไร นะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่ให้โอกาสทีมวีรชนมาเล่นกับทีมรัฐฟาร์มนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ถ้าถ้าว่างเราก็มาเล่นกันนะครับ ก็โอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทุกท่านเคารพสักการะนะครับ คุณบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระธาตุดอยสุเทพนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยจงช่วยดลบันดาลให้ ทีมวีรชน แล้วก็สมาชิกรัฐฟาร์มทุกท่านนะฮะ และครอบครัวทางบ้านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับปราศจากโรคภัยพยันตรายทั้งปวงนะครับเจริญก้าวหน้าในการรับราชการนะครับถ้าใครทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกราบขอบคุณครับ
ครับ ปีใหม่ครับ
อ่า
อ่าถ่ายรูป